สวัสดีครับคุณผู้ชมผมทนายสมาร์ทครับเรื่องอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นั้นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยให้เจ้าหนี้สามารถคิดกับลูกหนี้ได้ ไม่เกินร้อยละ15ต่อปีและหากมีการคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ผลก็คือดอกเบี้ยจะตกเป็นโมฆะทันทีแต่ไม่เกี่ยวกับเงินต้นนะครับเงินต้นยังคงอยู่เจ้าหนี้จึงเรียกคืนได้เฉพาะเงินต้นเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงเวลาที่เราไปกู้จากเจ้าหนี้นอกระบบน้อยคนที่จะคิดดอกเบี้ยเราตามกฎหมายร้อยละ15ต่อปีถูกที่สุดก็อยู่ประมาณร้อยละ2บาทต่อเดือนตกร้อยละ24ต่อปีบางคนก็คิดมากกว่า2บาทถ้าว่ากันตามกฎหมายถือว่าดอกเบี้ยเป็นโมฆะลูกหนี้ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้แก่เจ้าหนี้เงินที่จ่ายไปแล้วจึงต้องมาหักออกจากเงินต้นทั้งหมดแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อสอนให้ลูกหนี้เบี้ยวเจ้าหนี้นะครับ เราต้องยอมรับว่าเงินกู้ในระบบทำได้ยากกว่าต้องมีการตรวจสอบรายได้ตามเงื่อนไขหลายคนจึงทำกู้ไม่ผ่านฉะนั้นการกู้เงินนอกระบบจึงทำได้ง่ายกว่าการกู้ที่ง่ายกว่าทำให้เกิดมีโอกาสที่จะหนี้สูญมากขึ้นความสูญเสียของเจ้าหนี้ย่อมมีมากขึ้นฉะนั้นการคิดดอกเบี้ยสูงก็เพื่อชดเชยความสูญเสียจากหนี้เสียเมื่อเจ้าหนี้ยอมให้กู้แล้วการชดใช้หนี้ตามที่ตกลงจึงเป็นสิ่งที่สมควรจะทำแต่ว่าเจ้าหนี้ก็ตรงไปตรงมาด้วยไม่ถือตัวว่าเป็นเจ้าหนี้และจะไปคิดดอกเบี้ยยังไงก็ได้วันนี้อยากจะเพิ่มดอกเบี้ยก็เพิ่มตามใจแบบนี้ก็ไม่ถูก มีเจ้าหนี้บางคนคิดดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยเข้าไปอีกในเวลาที่ลูกหนี้ติดขัดไม่ส่งดอกเบี้ยตามเวลา ก็จะเอาดอกเบี้ยที่ค้างไปทบกับต้นและคิดดอกเบี้ยอีกทีหนึ่งแบบนี้ยิ่งทำให้ลูกหนี้ต้องรับภาระมากขึ้นและมีโอกาสที่ลูกหนี้จะชำระหนี้หมดก็ยากขึ้นสิ่งที่ลูกหนี้ควรจะกระทำก็คือว่าในเวลาที่ชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้แล้วลูกหนี้ควรที่จะเลือกชำระหนี้ด้วยการโอนผ่านบัญชีธนาคารเพราะว่าจะทำให้มีหลักฐานการชำระหนี้และในที่สุดหากมีการฟ้องร้องคดีลูกหนี้ก็จะได้มีหลักฐานในการชำระหนี้ให้ศาลดูเก็บไว้เป็นหลักฐานในการสู้คดีนะครับสิ่งนี้ลูกหนี้ที่จะต้องปฏิบัติหากคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสามารถติดตามได้หลายช่องทางทาง YouTube และทางเพจช่องทนายสมาร์ทสำหรับวันนี้สวัสดีครับ